กระแสแรงต่อเนื่องครับผมสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม
ค่ะ
เพลงล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ได้สร้างปรากฏการณ์
อือฮึ
ทุบสถิติอะไรหลาย ๆ อย่างในเพลงนี้เพลงเดียวถือว่าสุดยอดมาก
ค่ะ
ๆ ตอนนี้ยอดวิวก็ทะยานขึ้นนะครับผม เจ็ด ล้านกว่าวิวจะแตะ แปด ล้านแล้วเชื่อว่าก่อนสิ้นเดือนเนี่ยต้อง
โอ้โฮ
สิบห้า ล้านแน่นอน
โอ้โฮ
ครึ่งเดือนนะ ปล่อยออกมาวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนอ่ะ
อืม
สองสัปดาห์พอดี
ค่ะ
ยอดวิวทะยานขึ้นสู่ เจ็ดล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า วิว
โอ้โฮ
และก็มียอดการกดถูกใจนะครับผมเพลงนี้มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ครั้ง
อื้อฮือ
และอีกหนึ่งอย่างที่เป็นประวัติศาสตร์เป็นปรากฏการณ์ใหม่ของเมืองไทยนั่นก็คือยอดคอมเมนต์ก็ยังไม่หยุดวันนั้นเราอ่านว่า สองแสน เราถือว่าเยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะสองแสน ค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่พี่ย่า สองแสนหนึ่งหมื่น
โอ้โฮ
คอมเมนต์
โอ้โฮ เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้นอีกค่ะ
อีกหนึ่งหมื่น
นี่กระแสยังไม่ตกนะ
อืม
ยังไม่ตกยังมีมาเรื่อย ๆสำหรับ
เหมือนเหมือนขึ้นวันละหมื่นเลยนะ
เอิ้นฮักนางเอกน้อย อ๋อ เราทำไป สเราพูดไป
อืม
สอง วันที่แล้วเอง
สองล้านอืม เนาะ
อืม
อู้ถือว่าเยอะนะ
ตกวันละหมื่นได้เลย
เอ้า คอมเมนต์ สองแสนหนึ่งหมื่นอะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ เรายังไม่เห็นนะ เอาจริงๆที่ผ่านตามาที่เราค้นหาเพลงไม่ว่าจะอะไรยังไง
อือฮึ
คลิปในเมืองไทยเอ่ยในช่อง
ใช่ค่ะ
YouTube เนาะของประเทศไทยเนาะ
ค่ะ
เพลงดังๆจริงๆเราก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของของความรักที่แฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
อืม เราเห็นแล้วเรารู้สึกภูมิใจปลื้มใจ
นี่ ปลื้มใจ อืม
อุ๋งอิ๋งเองถ้ามาเจออย่างเงี้ย อุ๋งอิ๋งเจออยู่แล้ว อุ๋งอิ๋งต้องเข้าไปเช็คทุกวัน บอสโจก็ต้องเข้าไปเช็คอยู่แล้ว
ค่ะ
ทั้งอุ๋งอิ๋งทั้งบอสโจ แล้วก็ผู้มีส่วนร่วมในเพลงนี้ทั้งหมดก็คงแบบปลาบปลื้มภูมิใจจริงๆที่ที่เขาตั้งใจทำมา แล้วในสิ่งที่เขาตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ออกมาแล้ว แฟนคลับถูกอกถูกใจ
อืม
เขาก็คงเนาะพูดไม่ออกเนาะพี่ย่าเนาะเป็นเราเราก็ร้องไห้เลยแหละ
ใช่ ต ใช่ เอื้อนฮักนางเอกน้อยนี่ต้องบอกว่า
อืม อืม
หลาย ๆ คนเนี่ย ต่างชาติก็ดู ด ตามทีเนาะ
อืมอืม
คือต่างชาติก็ตามที คือให้ความสนใจกับ กับเพลงเพลงนี้ กับผู้หญิงคนนี้มากขึ้นอ่า
อืม
เนื่องจากอะไรล่ะ ขึ้นมาแตะ หนึ่ง ในมาแรงบ้างล่ะ
อืมอืมอืมหนึ่งในมาแรงเกือบสิบวัน ประมาณแปดวัน
อา
แล้วก็มาอยู่สองในมาแรง เพราะว่ามีเพลงของอ่า Baby Monster
อา
ก็คือขึ้นมาแซงแต่ตอนนี้น้องยังติดสองในมาแรงอยู่นะ
ค่ะ
สิบสี่วันแล้วนะสองสัปดาห์ยังติดสองในมาแรงอยู่ อันนี้ก็คือเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะ
อืม ค่ะ
แล้วอีกที่สำคัญก็คือว่า ยอดการค้นหาของต่างประเทศ
อืม อือฮึ
คำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือใครเนี่ย มียอดค้นหานี้เพิ่มมาไงพี่ยาย่าเนี่ยก็คือเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งอุ๋งอิ๋งคือคนที่เบิกทางทำให้ต่างชาติหรือว่าช่องแบบต่างชาติอ่ะหันมาสนใจหมอลำเมื่อก่อนอ่ะเราเห็นแหละว่าต่างชาติจะมีบ้างที่มา
เนี่ย เนี่ย อือฮึ อือฮึ
reaction เพลงไทย
บ้าง
แต่ยังไม่เคยเห็นหมอลำไงแต่นี่ก็คือเอาหมอลำมา
บ้าง
react
บ้างประปราย เราก็เห็นบ้างแบบว่ามา
อืมๆ
react บ้างประปรายเพลงที่มันดัง
อืม
ๆ ที่เป็นกระแสที่แบบหลายร้อยล้านวิว
อือฮึ ใช่
ต่างชาติหรือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ยูทูบเบอร์ต่างชาติมา
อือฮึ
เขาก็จะมาแบบว่า react แบบว่า
อืม
เอ๊ะ เข้ามาฟังมา react เพลงนู่นนี่นั่น แต่หมอลำเนี่ย
ครับ
เอิ้นฮักนางเอกน้อยกับ หนึ่ง วัน หนึ่ง ล้านวิว แฮชแท็กมาแรงอันดับ
อืม
หนึ่งอย่างเงี้ย
อือฮึ
ต่างชาติเขาก็อยากรู้ เอ๊ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
จริง
คือ คุณคือใคร
อืม
Who is she เอออืม
ใช่ครับ ก็เหมือนที่เขาเรียกแหละครับว่า น้องอุ๋งอิ๋งคือเป็น
Who are you อืม
เอ่ออุ๋งอิ๋งตอนเนี้ยก็คือกลายเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
โอ้ ใช
เรียก่คำนี้ก็ไม่ผิดนะครับ เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย ทำให้ต่างชาติสนใจ สนใจคนไทย แล้วก็สนใจเพลงไทย
อืม
และอีกหนึ่งอย่างก็คือสนใจหมอลำ
อือฮึ
คำว่าอย่างมีชะ ยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติมา reaction หรือว่าบางท่านเอาไป cover
อะฮะ
ก็ทำให้ต่างชาติอะ ช่องต่างชาติที่เขามีแฟนคลับต่างชาติอยู่แล้ว เขาเข้ามาฟัง
ค่ะ
เขาก็บอกว่า เออ เพลงนี้เพราะมาก แล้วเป็นเด็กอยู่เลย
ค่ะ
เสียงร้องแบบสะกดแบบ
อือฮึ
สะกด อ่า เขาเรียกอะไรนะ คือหูอะ เขาเรียกอะไรนะ
สะกดหูแหละ
ใช่ไหม ยังไง
สะกดหู สะกดจิต
อืม เออสะกดใจ อะไรอย่างเงี้ย ฟังแล้ว move ออกไม่ได้
อืม
ฟังแล้วฟังอีก ฟังแล้วมันมีท่อนที่เป็นท่อนประหาร ท่อนที่ทำให้เราติดหู
อือฮึ ค่ะ
ฟังรอบหนึ่งแล้วต้องกลับไปฟังอีก
อือฮึ
อย่างเขาไปฟังของ reaction แล้ว ยังไงเขาก็ต้องมาค้นหาต้นฉบับ
อือฮึ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อา เพราะว่าต่างชาติเอาไปทำเป็น reaction คนก็จะไปค้นหาแล้ว อะ น้องคนนี้คือใคร ไปค้นหาชื่อ เพราะเขาจะใส่ชื่อด้วยนะ ต่างชาติที่เขาเอามา
ค่ะ
react ใส่ชื่อเสร็จแล้วเขาจะไปค้นหาชื่อนี้ในช่องยูทูบ
อืม
แล้วก็ในกูเกิล พอค้นหาแล้วเพลงเนี้ยก็จะเด้งขึ้นมา แล้วไม่ได้อานิสงส์แต่เพลงนี้นะ
ค่ะ
เพลงแรก ๆ ของน้องก็ยังถูกค้นหานะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ถูกต่างชาติพูดถึงเหมือนกัน หลังจากที่เอิ้นฮักนางเอกน้อยน่ะ มีคนเอาไป reaction แล้วเพลงแรก
ค่ะ
ๆ ก็อย่างเอิ้น หอบฝันมาหลังฮ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ก็ถูกค้นหาแล้วก็ถูก
่
react ด้วยนะ มีคนเอาไป reaction ด้วยนะ เอิ้นฮักอะไรนะ หอบฝันมาหลังฮ้านอะไรอย่างเงี้ย
หอบฝันมาหลังฮ้าน
ก็ทำให้ยอดวิวหอบฝันมาหลังฮ้านทะยานขึ้นอีก
คือต้องบอกว่าพอคนต่างชาติเนี่ยเขาเขา
อืม
เขาได้มีการ search ดูแล้วว่า เอ๊ะ คนเนี้ยเป็นใคร น้องอุ๋งอิ๋งเป็นใคร
อือฮึ
เขาก็ต้องอยากรู้เพิ่มเติมไปอีกว่า
อืม
จุดเริ่มต้นของเด็กผู้หญิงคนเนี้ยเป็นมาอย่างไร
อืม ก็ต้องย้อนกลับไปดูคลิปแรก
อาย้อนกลับไปดูตั้งแต่แรกๆว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
อืมผลงานชิ้นแรก
เป็นมายังไงทำไมถึงได้โด่งดัง
อือฮึ
เป็นที่รู้จัก เป็นที่ผู้ ถูกพูดถึงมากใน
ในเมืองไทย
เมืองไทย อา ในเมืองไทยจนโด่งดังเป็นกระแส viral ในโลกออนไลน์ทั่วโลก
อืม
อา ต้องใช้คำว่า ต ทั่วโลกได้เลยค่ะเพราะว่าเรามันเป็นโลกออนไลน์แล้วตอนนี้
อือฮึ อ้าว ก็คิดดูสิว่า อย่างการค้นหาหรือว่ายอดเข้าชมอะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคำเนี้ยในช่องตตเนี่ย มียอดค้นหาหรือยอดเข้าชมมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครั้ง
อา
หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เอาจริงๆเฉพาะแค่คนไทยนะ ถ้าคนหาคนละห้าอันก็ไม่ถึง
ไม่ถึง
คนละห้าครั้งก็ไม่ถึง
ค่ะ
เพราะว่าคนไทยมีประมาณเจ็ดสิบล้านคน
ค่ะ เจ็ดห้า สามสิบห้า
อืม ก็สามร้อยกว่า อันนี้หนึ่งพันห้าร้อยล้านอ่ะ
อืม อืม
แสดงว่าก็ต้องมีเนี่ยต่างชาติเข้าค้นหาเยอะแน่นอน เพราะว่าอย่างตอตออย่างเงี้ยแอปแอปดำเนี่ย ก็คนใช้ทั่วโลก
ค่ะแน่นอนเขาเล่นกันทั่วโลก
ใช่ไหมคนใช้ทั่วโลกอืม
เขาเล่นกันทั่วโลก เขามีการ
อือฮึ
คัฟเวอร์ กันทั่วโลก
จริง
ใช้แผ่นเสียงถูกค้นหาถูกแฮชแท็ก
อืมอืมอืม
ต้องทั่วโลกอืมประชากรทั่วโลกเท่าไรล่ะ
จริงครับ
<chuckles>
เจ็ดพัน ล้าน
อา เห็นไหมล่ะ
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งโกยไปแล้ว ถ้าตีไปว่าคนหนึ่งอะ
อือฮึ
ก็ หนึ่งพันห้าร้อยล้าน แล้ว
ก็ประมาณหนึ่งส่วน
อา
หนึ่งส่วนหกไป
อา
หนึ่งในหกอ่ะ
หนึ่ง ใน หกอะ
ของโลกอ่ะเนาะอืม
อืม ถ้าตีเฉลี่ยต่อคนนะคะเฉลี่ยต่อคนคร่าว
เอาเป็นคร่าวๆเฉลี่ยนะ อันนี้ขอเฉลี่ย
ๆ อา
อืม อ่า เฉลี่ยต่อคนเนาะ
อืม
แล้วก็ช่องต่อต่อของน้อง
ค่ะ
ตอนนี้ทะยานขึ้นสู่ สี่แสน คนติดตาม
โอ้โฮ คนกดถูกใจ เก้าจุดสี่
อ่า เก้าจุดสี่ล้าน
โอ้โฮ
และคลิปแต่ละคลิปดูสิ หลักแสนหลักล้านหมดเลยช่องเก่า
อันนั้นช่องใหม่ของน้องด้วยใช่ไหม
ช่องเก่า
ไอ้ช่องเก่าเหรออืม
ช่องเก่าได้ขึ้นมาแล้วอืม ช่องเก่าได้ขึ้นมาแล้วหลังจากที่ว่าช่องนั้นประสบปัญหานิดนึง
อ๋อ
น้องก็กู้คืนกลับมาได้
อ๋อ ๆ ๆ ๆ
น้องดีใจมากๆเลยนะพี่ยาย่า
ค่ะ
ที่สามารถกู้ช่องมาได้ เพราะว่าน้องทำมาเป็นปีๆเนาะ ก็เสียดาย
ค่ะ
เสียดาย
อือฮึ
คนติดตามเสียดายแฟนคลับด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลยเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้เราได้ติดตามโมเมนต์น่ารักๆของอุ๋งอิ๋งนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้เข้าไปติดตามในใน Facebook ส่วนตัว อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง แล้วก็ต่อต่อคืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราเหมือนกันครับ ที่ไปติดตามความน่ารักแล้วก็ความสามารถความสดใสของน้อง
ค่ะ
น้องจะคอยเป็นพลังบวกให้กับ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ทุกวันถ้าใครได้ติดตามน้องแล้วคุณจะมีความสุขทุกๆวัน
ใช่ ค่ะ
อืมก่อนนอนก็มีความสุขเนี่ยเขาว่าถ้าเสพความสุขเราก็จะมีแต่ความสุข
อืม ใช่ ใช
เสพความสด่ใสเราก็จะสดใสไปด้วย เราก็จะดูเด็กลง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่า และตอนนี้นะครับผมล่าสุดเนาะ
โอ้โฮ
ยอดผู้ติดตามใน Facebook ส่วนตัวนะ
ค่ะ
มากกว่า สองแสนสองพันสองร้อยสิบห้า ครั้ง เออ สิบห้าคน
ห้าคนอืม
สิบห้า คนติดตาม อ่า อ่ะ
เยอะทีเดียว
พอเข้ามาถึงหน้าเฟซแล้วก็อดไม่ได้เนาะ ขออ่านส่งงานหน่อยนะครับผม
อือฮึล่าสุด
ส่งงานนะครับ ล่าสุดเลยเนาะ ส่งงานค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจหล่าหน้าเวทีมือนี่นะครับผม มือนี่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาให้กำลังใจหลานหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่คอย support ให้กำลังใจคอยให้คำแนะนำหล่าอ่า
อือฮึ
เด้อจ้า หล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้านะครับ มีแฮชแท็กมาลัยเนาะ
ค่ะ
ทีมงานขอบตาดำ แล้วก็มาลัยพ่อไม่ถูกหวย
อือฮึ
เออ มาลัยไม่ถูกหวย
อืออือฮึ
อาชิตะนะครับ แล้วก็มาลัยแม่ไพฑูรย์
ค่ะ
มาลัยแม่เพลินจิต มาลัยแม่แก้วตามาลัยแม่ตุนนะครับ
ค่ะ
มาลัยพ่อยา แล้วก็ตุ๊กตาหน้าเวที แล้วก็ของกินนะครับ มากมายเลย แล้วก็มาลัยน้ำใจด้วย
อืม
หล่าขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้านะครับเป็นโพสต์ส่งงานแล้วก็ตุ๊กตาอู้น้องก็ได้ตุ๊กตงกตาทุกวันเขารู้ว่าน้องชอบแหละแฟนคลับก็รู้ว่าน้องชอบอืม
นี่ ทุกวัน จะต้องบอกว่าเราจะเห็นโมเมนต์อย่างเงี้ยในทุกๆวันของน้องอุ๋งอิ๋งหลังจากเสร็จงานแล้ว
อืม อือฮึ เนาะ
จะมีการขอบพระคุณมีการส่งงาน
อืม
แล้วเขาก็จะมีการเอ่ยชื่อเนี่ยทุกวันทุกวันถ้าใครติดตามน้องจริงๆ
อืม ใช่ๆอืม
จะรู้ว่า น้องอุ๋งอิ๋งมีการโพสต์ขอบคุณ
อืม
ขอบคุณพ่อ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 แม่แม่เอฟซี
ครับ
เนี่ยที่ที่มีอุปการะอุปการะคุณกับน้องเนี่ยในทุกๆวัน
อืม
นี่แหละจึงเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ที่ทำให้คนอ่ะรักน้องเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน
อืม จริงครับแล้ว
เขาเรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดแม้กระทั่งจุดเล็กๆน้อยๆอืม
อืมอืมจริง อือฮึ แล้วชอบคำหนึ่งที่น้องบอกว่าขอบคุณที่ support และให้กำลังใจและคอยแนะนำหล่า
อือฮึ
เนี่ยเห็นไหมน้องก็เก็บเอาคำแนะนำนี่แหละจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับแนะนำมาอันไหนที่ยังไม่อ่าสมบูรณ์น้องก็จะพัฒนาให้สมบูรณ์ต่อไป
อือฮึ
และเชื่อว่าในตอนเนี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่เราได้ไปดูหน้าเวทีเอยหลังจากที่ผลงานเพลงล่าสุดของน้องเอยเราเห็นเลยว่าน้องพัฒนาขึ้นมาเยอะมากจริงๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วเสียงก็คือหวานขึ้นเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นลูกเอื้อนลูกคอเอยอะไรเอยคือมันตอนนี้คือแทบไม่มีที่ติเลย
ค่ะ ก็เหมือนที่พี่บอกไงเนาะ เหมือนพี่ยาพี่ยาย่าบอกว่า เอ๊ะ เสียงอุ๋งอิ๋ง เสียงอุ๋งอิ๋งเหมือนเสียงกว้างขึ้นเนาะ เหมือนโตเป็นสาวขึ้น
อืม อือฮึ
เสียงน้องเหมือนโตเป็นสาวขึ้นกว้างขึ้น
ครับ
กว้างขึ้นมากกว่าเพลงแรกที่เราที่เราได้ฟังอย่างหอบฝันไปหลังฮ้านไปฟังเทียบกันได้เสียงจะไม่เหมือนกันเสียงน้องอุ๋งอิ๋งเต็มขึ้นแล้วก็กังวานขึ้น
อืม อือฮึ อืมนี่แหละคือพัฒนาการ
อืม
น้องมีพรสวรรค์ก็จริงแต่น้องไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเลยอาแล้วเชื่อว่าอนาคตต่อๆไปอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละจะแสดงเขาเรียกว่าโชว์ความสามารถที่เรานึกไม่ถึงให้เราชมอีกแน่นอนอะมารอติดตามรอให้กำลังใจสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้กันนะครับว่าอ่าอนาคตแล้วก็ย่างก้าวของเธอต่อไปจะเป็นยังไงต้องโด่งดังมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัวแน่นอนครับถ้าใครมาเป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งแล้วรับรองคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะฝาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับก็คือฝากติดตามพวกเราด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> เรานะครับสองคนก็เป็นส่วนหนึ่งในการอ่านข่าวหมอลำในการที่เราจะเขาเรียกว่าสนับสนุน support หมอลำแบบนี้นะครับในเขาเรียกว่าในแพลตฟอร์มของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
เนาะ
เขาเรียกว่านี่แหละ
ก็เป็นการผลักดันสนับสนุนละกันครับแล้วก็อยากให้
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของหมอลำทุกๆวงก็ติดช่วยติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราต่อไปด้วย
ค่ะ
เราก็จะหาข่าวหมอลำหาข่าวอุ๋งอิงหาข่าวแบบวงการหมอลำนี่แหละมาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันทุกๆวันเลยนะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่ดีๆที่เรานำมาฝากนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วย วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ